สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับเรื่องที่เด่นสำหรับคุณในเดือนนี้เนี่ยมันอาจจะไปเกี่ยวกับเรื่องของการที่คุณคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะโยกย้ายหรือมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องไปทำอะไรในที่ไกลซึ่งการไปทำอะไรในที่ไกลสำหรับคุณเนี่ยมันจะดูมีความยิ่งใหญ่คุณจะมีศักยภาพกับการไปทำอะไรในที่ไกลได้โดดเด่นดีเพราะฉะนั้นในเดือนนี้หากคุณคาดหวังกับการจะโยกย้ายวิ่งเต้นกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเป็นจังหวะเดือนที่ดีสำหรับคุณนะครับส่วนในเรื่องของการเงินก็ไม่ได้มีอะไรน่าห่วงถึงแม้ว่าเดี๋ยวตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายนไปจนถึงช่วงต้นเดือนธันวาเนี่ยดาวการเงินของคุณจะเดินถอยหลังมันอาจจะทำให้เงินที่เข้ามาก็อาจจะมีเกณฑ์กับการอืดขึ้นบ้างแต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียหรือมีปัญหาอะไรกับเรื่องการเงินมากนักนะครับในเรื่องของการงานก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับในยังมีงานเข้ามาอยู่และข้อดีก็คือดาวเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขากลับมาเดินปกติแล้วเพราะฉะนั้นการส่งเสริมอะไรของคุณก็เป็นไปในจังหวะที่มันควรจะเป็นจะมีก็เรื่องของลูกน้องที่เดี๋ยวกลางเดือนก็จะดูอืดอื้อขึ้นบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดกับสร้างปัญหานะ ในเรื่องความรักก็จะมีช่วงต้นเดือนที่คุณอาจจะดูมีเรื่องให้ต้องร้อนใจกับเรื่องคู่นะครับอาจจะเป็นเพราะบางทีคุณก็ไปคาดหวังอะไรจากคู่มากไปหน่อยมันก็เลยทำให้รู้สึกแบบเหมือนไม่ได้ดั่งใจนะครับส่วนพอตั้งแต่วันที่ 9 ไปเนี่ยพอดาวตัวคุณไม่ได้ไปคาดหวังอะไรกับเรื่องของคู่แล้วเนี่ยจริงๆคู่ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะเขาก็ยังมีเกณฑ์ที่ต้องไปทำอะไรเดินทางแล้วก็ติดสังคมเพียงแต่ว่าคุณเองอาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรจากเรื่องคู่ก็ไม่ได้มีเกณฑ์อะไรให้ร้อนใจแล้ว ในเรื่องลาภผลนะครับในเดือนนี้ยังเป็นอีกจังหวะเดือนหนึ่งตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 4 ธันวาเนี่ยมันเป็นจังหวะที่มันมีโอกาสเพิ่มโอกาสกับการมีโชคลาภกับตัวคุณเนี่ยและตัวเลขที่เกี่ยวกับตัวคุณเองเนี่ยแหละก็จะมีโอกาสกับการเกิดโชคลาภกับคุณได้ดี รายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภกันว่าในเดือนพฤศจิกายน 2567 เนี่ยชาวลัคนาพฤษภจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยในทุกๆต้นคลิปนะครับอันนี้เป็นการทำนายแบบรวมไม่ได้เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลมันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนที่จะเริ่มขอฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์ไทยเรื่องการดูดวงแบบโหราศาสตร์ไทยหรือการศึกษาการเรียนรู้กับเรื่องการดูดวงในระบบของโหราศาสตร์ไทยเนี่ยทุกวันพฤหัสนะครับผมจะมีการไลฟ์สดนะครับเพื่อ พูดคุยตอบคำถามให้ความรู้นะครับถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบก็เข้ามารับชมรับฟังกันได้นะครับมาเริ่มมาที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนาพฤษภก็คือดาวศุกร์นะครับโดยหลักๆเนี่ยในเดือนนี้นะครับก็ยังเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ดาวพฤหัสเนี่ยเขายังโคจรทับตัวคุณอยู่ดาวพฤหัสจริงๆเป็นดาวดีและใน สำหรับคนลัคนาพฤษภเนี่ยดาวพฤหัสทำหน้าที่เป็น2เรื่อง เรื่องหนึ่งคือคำว่าลาภะความสำเร็จลาภผล อีกเรื่องหนึ่งคือคำว่ามรณะอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ซึ่งณตอนนี้เนี่ยดาวยังเดินถอยหลังอยู่ ยังเดินอยู่ในมุมที่แบบมีความอืดขึ้นจากการเดินถอยหลัง เพราะฉะนั้นบางทีการสำเร็จอะไรในช่วงต้นเดือนก็ยังมีเกณฑ์ที่มันยังรอหน่อยนะครับ แต่ได้นะครับ การที่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรมันมีความรู้สึกถูกกระตุ้นกับการอยากเปลี่ยนแปลงอยากย้ายอะไรต่างๆแหละนะครับ แต่ก็อาจจะมีความล่าช้าอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งในเดือนนี้เนี่ยในช่วงก่อนวันที่9นะครับก็คือดาวศุกร์ที่ทำหน้าที่เป็นดาวตัวคุณเนี่ยไปอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปัตตนิดาวตัวเองได้ตำแหน่งประนะครับ และก็เวลาดาวศุกร์ไปอยู่จุดนี้เล็งลัคนาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพินทุบาทด้วย เพราะฉะนั้นการที่ดาวตัวเองของคุณไปได้ตำแหน่งประมันอาจจะทำให้ตัวคุณเองก็ยังดูอ่อนไหวง่ายนะ เวลาไปทำอะไรยังอยากรู้สึกกับการไปทำอะไรที่ร่วมกับคนอื่น หรือให้มีคนอื่นมาร่วมนะครับ ถึงแม้ว่าโดยหลักๆ คนที่คุณไปร่วมด้วยเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้มีศักยภาพอะไรโดดเด่นมากนัก เพราะดาวอังคารที่เป็นคำว่าปัตตนิดาวก็ยังได้ตำแหน่งนิดอยู่ คุณก็ยังคงต้องเป็นผู้นำแหละ แต่โดยหลักๆ เวลาไปร่วมอะไรคุณก็จะค่อนข้างโอนอ่อนคล้อยตามกับคนอื่นได้ง่าย และก็ค่อนข้างให้ความสำคัญให้ความใส่ใจกับเรื่องของคนอื่น แต่ดาวก็ไม่ได้เสียมากนักนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยดาวศุกร์ไปอยู่ตรงนี้ก็ยังไปอยู่กับดาวพุธที่เขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำกัน ได้คู่อสีติธาตุนะครับ ก็ถือว่าคุณก็ยังสามารถปรับกับเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องของความสนุกสนานไอเดียความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ คุณก็ยังมี skill กับเรื่องนี้ได้ดี แค่คุณก็จะอ่อนไหวกับคนรอบข้างกับคนที่มาร่วมได้ง่าย และการที่ดาวศุกร์ดาวตัวคุณเนี่ยมีดาวเกตร่วมด้วยนะครับ มีดาวมฤตยูทับตัวหรือดาวมฤตยูก็เล็งกับดาวประจำตัวของคุณด้วย ซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าก็เป็นช่วงที่ก็มีเซนส์ดีนะครับ แต่ว่าด้วยการที่ดาวตัวเองอ่อนหน่อยเนี่ยนะครับไปอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองถ้าไม่ได้มีความจำเป็นอะไรที่แบบไปสัมพันธ์กับเรื่องของพิธีกรรมที่ไปเกี่ยวกับเรื่องทรงเจ้าเข้าผีอะไรแบบนั้นเนี่ยนะครับเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ดาวตัวคุณเนี่ยอ่อนนะครับมันอาจจะแบบเหมือนกับโดนครอบงำง่ายเหมือนกัน อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่อาจจะต้องระวังนะครับ ในเดือนนี้เนี่ยเดี๋ยวดาวศุกร์เขาก็จะย้ายในวันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับ ดาวศุกร์ย้ายไปอยู่ตรงนี้ ดาวตัวเองหายอ่อนกำลัง แล้วก็ไม่ได้เป็นพินทุบาท เพราะฉะนั้นคุณเองก็จะไม่ค่อยอ่อนไหวกับคนที่มาร่วมหรือไม่ค่อยได้ใส่ใจของคนอื่นมากนัก กลับมามีความเป็นตัวเองนะครับ ดาวตัวเองไปได้ตำแหน่งมหาจักรมันเป็นจังหวะที่คุณก็จะมีศักยภาพดีนะครับ เวลาทำอะไรก็จะมีความสามารถดูมีบารมีกับสิ่งที่ทำนะครับ แล้วก็แบบดูไฟดีแบบดูลุยดีนะครับ เพียงแต่ว่าดาวตัวเองไปมีกำลังดีในคำว่ามรณะ นั่นหมายความว่าถ้าจะต้องไปทำอะไรในที่ไกล คุณจะมีศักยภาพดีนะครับชัดว่าไปแข็งแรงไปยิ่งใหญ่ในที่ไกลเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถึงแม้มันมีเกณฑ์ต้องเดินทางไกลต้องไปติดต่อไปทำอะไรไปทำงานอะไรในที่ไกลเนี่ยมีเรื่องที่มันต้องไปไกลๆเนี่ยอาจจะตัดสินใจรับเลยอาจจะตัดสินใจไปเลยนะครับจริงๆเวลาดาวตัวเองไปอยู่ในคำว่ามรณะเนี่ยมันต้องเป็นช่วงที่ต้องระวังเรื่องการป่วยเหมือนกันนะแต่บังเอิญดาวตัวคุณไปอยู่บ้านดาวพฤหัสศุกร์ไปอยู่บ้านพฤหัสพฤหัสอยู่บ้านศุกร์มันก็ทำให้ดาวพฤหัสที่เป็นคำว่ามรณะเนี่ยมันก็ดูมีการแข็งแรงด้วยนะครับเขาเรียกว่าดาวมันสลับเรือนเป็นอนุเกษตรสลับเรือนมันก็เลยอาจจะไม่ได้ต้องกังวลกับเรื่องการป่วยอะไรนะครับก็ถือว่าดาวเรื่องสุขภาพก็แข็งแรงซึ่งในมุมกลับกันอย่างที่บอกถ้ามันจะมีอะไรที่ดีก็คือจะไปยิ่งใหญ่เวลาไปทำอะไรในที่ไกลส่วนไอ้เรื่องของที่ไกลๆก็จะส่งผลดีและสัมพันธ์กับตัวเองนอกจากการไปทำอะไรในที่ไกลแล้วดูยิ่งใหญ่ดีดูมีบารมีได้รับการยอมรับอะไรได้ดีนะครับคุณยังสามารถทำอะไรที่แบบถ้าเกิดคุณจะทำอะไรที่ต้องไปเกี่ยวกับเรื่องของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเนี่ยช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นช่วงที่จะดำเนินการและมันจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ได้ชัดถึงแม้ว่าดาวพฤหัสเองจะยังเดินถอยหลังก็เถอะแต่พอมันสลับบ้านกันมันก็จะถูกกระตุ้นให้เรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรมันดูชัดเจนมากขึ้นหรือแม้แต่การจะต้องไปจัดการอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของมรดกเรื่องของทรัพย์สินมรดกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นจังหวะที่ดียิ่งเดี๋ยวพอวันที่ 16 นะครับดาวอาทิตย์ก็ย้ายเข้ามาซึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าพันธุครอบครัวญาติพี่น้องอสังหาก่อนหน้านั้นเนี่ยดาวอ่อนอยู่ในคำว่าอริมันมีเกณฑ์มีปัญหามีเรื่องของความขัดแย้งกันนะครับคราวนี้พอดาวเนี่ยย้ายมาอยู่จุดนี้มาร่วมกับตัวคุณนะครับมาเล็งตัวคุณแถมดาวอาทิตย์เนี่ยมาเล็งกับดาวพฤหัสซึ่งทำหน้าที่เป็นเรื่องความสำเร็จซึ่งทำหน้าที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับมรดกการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายและมันเป็นคู่มิตรกันแสดงว่ามันส่งผลดีกับเรื่องอะไรที่จะเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยก็ได้หรือเรื่องของการมีโชคลาภความสำเร็จที่ไปเกี่ยวกับเรื่องอสังหาที่ทางเรื่องของเกี่ยวกับญาติพี่น้องอันนี้ถือว่าก็เป็นจังหวะที่ดีที่สอดคล้องนะครับส่วน วันที่ 15 เป็นต้นไปดาวพุธเขาเดินถอยหลังนะซึ่งดาวพุธของคุณทำหน้าที่เป็นเรื่องการเงินทำหน้าที่เป็นเรื่องลูกหลานบริวารก็อาจจะส่งผลให้การเงินอาจจะมีความล่าช้าขึ้นบ้างนะครับเรื่องลูกหลานก็อาจจะมีเกณฑ์กับการอืดอื้ออู้ขึ้นด้วยนะครับเพียงแต่ว่าดาวเนี่ยไม่ได้อยู่ในช่องที่ไม่ดีก็เลยไม่ได้ส่งผลเสียอะไรกับเรื่องเหล่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพอปลายเดือน 29 ดาวอังคารก็เดินถอยหลังซึ่งดาวอังคารทำหน้าที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปัตตนิคู่ครองความรักคนรักหุ้นส่วนมันก็จะมีเกณฑ์ที่คุณก็อาจจะรู้สึกว่าคู่ของคุณดูมีความอืดอื้อไม่ค่อยได้ดั่งใจเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึงแต่ก็ไม่ได้ส่งผลกับการขัดแย้งอะไรนะเพราะคุณเองไม่ได้โฟกัสหรือไม่ได้ให้ความคาดหวังอะไรกับเรื่องนั้นแล้ว มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของการเงินก็คือดาวพุธนะครับในเดือนนี้ทั้งเดือนดาวการเงินของคุณมาเล็งตัวคุณนะครับเพราะฉะนั้นดาวการเงินมาเล็งตัวคุณเนี่ยในมุมที่ดีคือมันยังมีช่องทางการเงินที่จะเข้ามาอาจจะนำพามาจากคู่ก็ได้ถึงแม้คู่เองอาจจะไม่ได้มีศักยภาพส่งเสริมอะไรคุณมากนักนะครับแต่ว่าการที่เขามาร่วมกับการเจรจามาช่วยอะไรก็เป็นการเพิ่มโอกาสหรือเพิ่มช่องทางของการเงินได้เหมือนกันเพราะดาวมันไปอยู่ในเรื่องคู่การที่ดาวการเงินของคุณในช่วงก่อนวันที่9เนี่ยอยู่สัมพันธ์กับดาวเกตก็ถือว่ามีโอกาสกับเรื่องของการเงินที่หลากหลายช่องทางได้เหมือนกันนะครับดาวเจอกับดาวศุกร์ที่เป็นดาวตัวคุณถึงแม้จะดูมีความไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจบ้างแต่ดาวเนี่ยเขาเป็นคู่อสีติธาตุกันแสดงว่าคุณก็ยังสามารถหาเงินได้ดีนะครับและก็สามารถปรับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเรื่องการเงินได้ดีเพราะเขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันนะครับในเดือนนี้เนี่ยเดี๋ยวพอวันที่9ดาวศุกร์ย้ายไปอาจจะไม่ได้มีอะไรมากระตุ้นกับดาวการเงินของคุณนะครับแต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรที่ไม่ดีก็จะมีตั้งแต่วันที่15ไปนะครับจนถึงต้นเดือนธันวาเนี่ยดาวพุธเองเนี่ยเขาจะเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นเวลาดาวการเงินเดินถอยหลังมันก็ส่งผลให้เรื่องการเงินที่เข้ามันอาจจะมีเกณฑ์กับการล่าช้าขึ้นบ้างนะครับแต่มันไม่ได้อยู่ในจุดที่เสียแล้วก็ไม่ได้มีดาวไม่ดีมาสัมพันธ์เพราะฉะนั้นมันก็แค่เข้าช้าลงหน่อยคุณก็แค่ปรับเรื่องของตารางดีลการจ่ายการรับอะไรที่เผื่อเวลาความล่าช้าไว้ก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรนะครับพอวันที่16ดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาร่วมดาวอาทิตย์ย้ายมาร่วมกับดาวการเงินก็ไม่ได้เป็นดาวอะไรที่ขัดแย้งกันนะครับซึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยส่งผลดีนะครับเจอกับดาวพฤหัสที่เป็นคู่มิตรเรื่องของลาภผลเรื่องของ คำว่ามรณะเพราะฉะนั้นอาจจะไปเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของมรดกเรื่องที่ทางเรื่องอสังหาก็ได้นะครับก็ถือว่าก็มาเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินที่อาจจะได้จากเรื่องนั้นเหมือนกันเพราะตัวคุณเองก็ไปเด่นกับอะไรที่เกี่ยวกับคำว่ามรณะที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของมรดกลักษณะแบบนี้ด้วยเช่นกันส่วนอีกมุมหนึ่งก็คือไอ้ดาวศุกร์เนี่ยนอกจากเป็นดาวตัวคุณนะอีกหน้าที่หนึ่งเขาทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าอริที่แปลว่าหนี้สินก็ได้เวลาดาวมันไปเด่นในคำว่ามรณะและดาวมรณะมาทับตัวเนี่ยมันอาจจะมีเกณฑ์กับการได้เงินอะไรที่มันเป็นหนี้เก่าๆเข้ามาเนี่ยในจังหวะนี้นะครับเพราะฉะนั้นการจะทวงถามติดต่อถามอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องหนี้เก่าๆที่ค้างอยู่เนี่ยก็เป็นจังหวะที่ดีที่มีโอกาสกับหนี้เก่าๆที่มันจะได้คืนมาในช่วงนี้ มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาพฤษภนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวราหูดาวยังโคจรไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าลาภะนะครับซึ่งก็ยังมีงานเข้ามาแหละแถมดาวการงานเองก็ไม่ได้มีดาวอะไรไม่ดีมาสัมพันธ์ในช่องการงานมีดาวเสาร์มันยังต้องเหนื่อยกับงานแหละแต่ข้อดีคือในเดือนนี้เนี่ยดาวเสาร์เขาเดินปกติแล้วเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันจะต้องเหนื่อยมันก็ไม่ได้เหนื่อยยืดเยื้อมันก็ไม่ได้เหนื่อยซ้ำซากอะไรมากนักนะครับแถมดาวเสาร์มาจากคำว่าสุภะที่แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายที่มีส่วนกับการมาร่วมในเรื่องการงานใน ตอนที่ดาวมันเดินปกติดีเนี่ยมันก็มีส่วนที่ถ้าผู้ใหญ่จะสนับสนุนผลักดันอะไรมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นไปได้ตามปกติจากที่ก่อนหน้านั้นตอนที่เดินถอยหลังเนี่ยมันก็ดูมีความอืดมันมีความช้าการสนับสนุนอะไรก็อาจจะต้องรอนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่ 4 พฤศจิกาไปดาวเสาร์เดินปกติก็ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการงานนะครับส่วนอาจจะมีผลที่เป็นในมุมที่มันแบบส่งผลช้ากับเรื่องงานขึ้นบ้างนะครับก็อาจจะไม่ได้ถึงขนาดกับส่งผลเสียนะแต่ว่าเดี๋ยวตั้งแต่วันที่ 15 ไปเนี่ยดาวพุธที่เป็นดาวเรื่องคำว่าปุตตะซึ่งหมายถึงลูกน้องเนี่ยนะครับดาวเขาจะเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นลูกน้องอาจจะมีเกณฑ์กับการอืดอื้อขึ้นบ้างนะครับแต่ดาวเนี่ยไม่ได้ส่งผลเสียคือไม่ได้ไปอยู่ในภพเรือนที่เสียก็แค่จะดูอู้อู้ขึ้นหน่อยอืดขึ้นหน่อยเท่านั้นเองนะครับก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรแล้วก็พอวันที่ 16 ดาวอาทิตย์ที่ย้ายออกมาจากภพอริเนี่ยมันทำให้ที่บอกว่าในเดือนที่แล้วอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของ อุปกรณ์ใหญ่ๆเครื่องจักรอะไรต่างๆนะครับเครื่องมือใหญ่ๆมันอาจจะมีเกณฑ์ชำรุดพอดาวออกจากคำว่าอรินะครับมันก็ไม่ต้องห่วงกับไอ้เรื่องพวกการเสียหายหรือชำรุดของพวกอุปกรณ์เครื่องมือใหญ่ๆแล้ว มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวอังคารนะครับในเดือนนี้ดาวความรักของคุณยังไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสหัชชะก็อาจจะเป็นจังหวะที่คู่ของคุณเนี่ยต้องเดินทางนะครับต้องไปเจรจาเข้าสังคมติดต่ออะไรมากหน่อยนะครับแต่ที่อาจจะมีผลกระทบที่ทำให้คุณรู้สึกอาจจะแบบไม่ค่อยดีหรือร้อนใจก็เพราะว่าดาวอังคารตำแหน่งนี้มันเป็นนิจนะครับมันทำให้ตัวคุณเองก็อาจจะรู้สึกว่าคู่ของคุณศักยภาพไม่ค่อยดีทำอะไรไม่ค่อยได้ดั่งใจอันนี้ก็จะรู้สึกในเดือนนี้ทั้งเดือนอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงต้นเดือนเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบกับคุณเยอะหน่อยเพราะในช่วงก่อนวันที่9เนี่ยดาวศุกร์ดาวตัวคุณเองเนี่ยไปอยู่ในเรื่องของคู่คนรักนั่นหมายความว่าคุณค่อนข้างให้ความสำคัญหรือคุณใส่ใจกับเรื่องนี้มากเพียงแต่ว่าดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องคู่หรือคนรักเนี่ยเขาก็อาจจะต้องสังคมอาจจะมีเกณฑ์แบบติดสังคมหน่อยในช่วงนี้ติดเพื่อนหน่อยมันก็ทำให้คุณค่อนข้างร้อนใจเพราะดาวศุกร์ที่เล็งลัคนามันเป็นพินทุบาทบางทีคุณอาจจะไปคาดหวังอยากให้เขามาช่วยทำอะไรลักษณะแบบนี้แต่ด้วยการที่เขาจะต้องไปเดินทางหรือบางทีช่วงนี้อย่างที่บอกติดเพื่อนติดสังคมมันก็ทำให้คุณรู้สึกแบบนอยหรือรู้สึกมีเรื่องให้ดูร้อนใจนะครับหรือคาดหวังอะไรจากคู่แล้วเขาไม่ได้ทำให้ตามที่คุณอยากได้อันนี้ก็จะมีอารมณ์ประมาณนี้นะครับเพียงแต่ว่าข้อดีก็คือการที่ดาวศุกร์ตัวคุณไปอยู่กับดาวพุธเนี่ยมันเป็นคู่ธาตุน้ำมันก็ยังพยายามปรับกันอยู่แหละนะครับก็ถือว่าไม่ได้ส่งผลเสียถึงขนาดขัดแย้งอะไรนะแต่ก็มันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกร้อนใจหรือกังวลใจเองนะครับคราวนี้พอวันที่ 9 ดาวศุกร์ย้ายไป ในมุมที่ดีก็คือตัวคุณเองกลับมาเป็นตัวเองได้ดีไม่ได้อ่อนไหวไปกับเรื่องคู่มากนักและมันก็ไม่เป็นพินทุบาทคุณก็อาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรจากคู่มากนักนะครับมันไม่ได้หมายความว่าดาวคู่ของคุณแข็งแรงขึ้นนะในช่วงนี้คู่ของคุณก็ยังเป็นแบบเดิมยังเดินทางยังติดสังคมอะไรแบบนี้นะครับแต่ตัวคุณเองกลายเป็นว่าช่วงนี้ตัวคุณไม่ได้โฟกัสกับเรื่องคู่แล้วตัวคุณไม่ได้คาดหวังอะไรกับเรื่องคู่แล้วนะครับและตัวคุณเองก็อาจจะต้องไปทำภารกิจอะไรในที่ไกลนะครับมุ่งเน้นไปกับเรื่องการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ ก็คือถือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความรักสำหรับคุณนะครับคุณก็จะรู้สึกไม่ค่อยร้อนใจกับเรื่องความรักเท่าไหร่แหละ และพอวันที่ 16 นะครับดาวอาทิตย์ก็ย้ายเข้ามาอยู่ในเรื่องของความรักหรือเรื่องคู่ของคุณก็อาจจะมีเกณฑ์ที่คู่คุณก็จะต้องมี เรื่องอะไรที่ต้องไปทำร่วมกับครอบครัวญาติพี่น้องของเขาด้วยอะไรลักษณะแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรกับเรื่องสภาวะเรื่องความรักของคุณนะและพอปลายเดือน 29 พฤศจิกาไปนะครับจริงๆดาวอังคารเนี่ยเขาจะเริ่มเดินถอยหลังและถอยหลังยาวๆเลยนะเพราะฉะนั้นพอดาวอังคารเดินถอยหลังนะครับจากเดิมที่คุณก็รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ดั่งใจนะครับคราวนี้คุณก็จะเพิ่มความรู้สึกว่าคู่ของคุณดูอืดดูอื้อดูเฉยดูเหนื่อยขึ้นมาอีกนะครับก็คุณจะรู้สึกแบบนั้นนะครับแต่ว่าในช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยถึงแม้คุณจะรู้สึกว่าเขาอืดเขาอื้อเขาเฉยแต่คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกผลกระทบหรือไปร้อนใจไปเกิดผลเสียอะไรเพราะคุณก็ไม่ได้คาดหวังจะมองว่าคุณไม่ค่อยไปโฟกัสกับเรื่องความรักแล้วก็ได้ในจังหวะนี้ คราวนี้สำหรับคนโสดนะครับในเดือนนี้เนี่ยในช่วงต้นเดือนนะครับก่อนวันที่9เนี่ยเวลาดาวตัวคุณไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปัตตานีเนี่ยคุณอาจจะดูค่อนข้างไขว่คว้ากับเรื่องของความรักหน่อยนะครับแล้วก็ดูจะพร้อมจะเป็นสายเปย์นะเพราะทั้งดาวตัวเองทั้งดาวการเงินก็ไปอยู่ในเรื่องคู่แต่ด้วยการที่ทั้งเดือนในเดือนนี้นะครับดาวเรื่องคู่หรือเรื่องเพศตรงข้ามเรื่องความรักเนี่ยดาวมันได้ตำแหน่งนิดนะครับมันก็อาจจะไม่ได้เจอความรักที่มันเป็นมุมที่มันจะเสถียรได้หรือ ถ้าเกิดพบเจอบางทีคุณก็อาจจะรู้สึกว่าคนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์หรือคุณที่คนพบเจอเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีศักยภาพอะไรตรงกับสิ่งที่คุณตั้งเกณฑ์ไว้นะครับแต่ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอเพราะตัวคุณเองอาจจะต้องไปทำอะไรในที่ไกลต้องมีเรื่องของการเดินทางแต่เวลาที่ ดาวความรักไปอยู่ในคำว่าสหัชชะมันก็จะมีเกณฑ์กับการพบเจอจากวงสังคมพบเจอจากการที่มีคนมา สัมพันธ์มาเจรจาอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นมันมีเกณฑ์ที่จะพบเจอแหละแต่แค่มันไม่ได้ดั่งใจที่คุณคาดไว้เท่านั้นเอง มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวพฤหัสนะครับเดือนนี้ก็ยังมีดาวการงานดาวราหูมาอยู่ในช่องโชคลาภของคุณก็ยังมีเรื่องของการงานที่เข้ามาแหละนะครับมีโชคกับเรื่องงานได้อยู่นะครับส่วนดาวโชคลาภเองที่มาทับตัวเพราะฉะนั้นคุณเองเนี่ยถ้าทำอะไรก็ยังมีเกณฑ์ที่จะเกิดความสำเร็จที่มันเอื้อถึงแม้ว่าดาวความสำเร็จของคุณณตอนนี้ก็จะเดินถอยหลังการจะสำเร็จการจะได้อะไรอาจจะต้องรอหน่อยนะครับในช่วงต้นเดือนตัวคุณเองอาจจะดูมีความไม่ค่อยมั่นใจแต่ถ้าเกิดทำมันก็ยังได้นะมันก็ยังสำเร็จเพราะดาวสำเร็จทับตัวอย่างที่บอกนะครับก็คือรอหน่อยแต่สำเร็จนะครับคราวนี้ point หลักๆหรือจุดเด่นในเดือนนี้ก็คือการที่ดาวศุกร์เขาย้ายในวันที่9เนี่ยและอยู่ตรงนี้ไปจนถึงวันที่4ธันวาเนี่ยนะครับดาวศุกร์ไปอยู่ตรงนี้นะครับดาวได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับคือตัวคุณเองก็จะมีศักยภาพดีอย่างที่บอกว่ายิ่งถ้าไปทำอะไรในที่ไกลไปจัดการกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายอีกจุดหนึ่งเนี่ยเวลาดาวศุกร์ที่ความหมายหนึ่งมาจากคำว่าอริเนี่ย การที่คุณจะไปตรวจอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอันนี้ก็ถือว่าก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับเพราะอริแปลว่าการตรวจสอบก็ได้ซึ่งดาวมันแข็งแรงทั้ง2เรื่องนะครับ มาต่อในเรื่องเกี่ยวกับลาภผลก็คือการที่ดาวศุกร์ไปอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาสลับบ้านดาวศุกร์อยู่บ้านพฤหัสพฤหัสอยู่บ้านศุกร์มันทำให้ดาวพฤหัสเองก็แข็งแรงขึ้นซึ่งดาวพฤหัสหน้าที่ที่เราพูดถึงก็คือคำว่าลาภะเขาทำหน้าที่เป็นเรื่องความสำเร็จเรื่องลาภผลพอดาวมันมีความแข็งแรงขึ้นมันก็เอื้อให้เกิดความสำเร็จกับสิ่งที่ทำได้เพิ่มมากขึ้นถึงแม้ดาวมันเดินถอยหลังแต่พอมันถูกกระตุ้นจากการสลับเรือนมันก็เพิ่มโอกาสกับการเกิดความสำเร็จเกิดลาภผลได้ดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณลุยโดยเฉพาะถ้าไปทำอะไรในที่ไกลนะครับไปทำอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศก็ได้ไปจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องมรดกเรื่องเก่าๆของเก่าอะไรแบบนี้คุณจะมีเกณฑ์กับการเกิดความสำเร็จใหญ่ๆที่คุณทำได้ดีนะครับและพอดาวโชคลาภมีคุณสมบัติดีมันก็กระตุ้นให้ความสำเร็จก็เกิดขึ้นกับคุณได้ดีเพิ่มขึ้นอีกเพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยขอให้ลุยครับถึงแม้มันจะต้องไกลหน่อยมันจะต้องไปไกลมันจะต้องแบบดูน่าเบื่อบ้างบางครั้งที่ต้องไปอะไรแบบนี้แต่มันมีเกณฑ์ที่จะเกิดความสำเร็จเวลาคุณไปจัดการกับเรื่องนั้นนะครับคราวนี้สำหรับนักเสี่ยงโชคก็แน่นอนครับการที่ดาวโชคลาภทับตัวเนี่ยโดยหลักๆปีนี้ทั้งปีคุณก็เหมาะกับการควรจะเสี่ยงโชคอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องตัวเองนะครับยิ่งเดือนนี้เนี่ยพอดาว ศุกร์ย้ายไปในช่วง9พฤศจิกาถึง4ธันวาเนี่ยมันเป็นดาวสลับเรือนมันทำให้ทั้งดาวศุกร์และดาวพฤหัสแข็งแรงขึ้นเพราะฉะนั้นก็ยังเป็นช่วงที่เหมาะกับการเสี่ยงกับอะไรที่เกี่ยวกับตัวเลขที่เกี่ยวกับตัวเองเนี่ยแหละที่มันมีโอกาสเพิ่มโอกาสกับการมีโชคลาภกับคุณถึงแม้มันจะเป็นเลขเก่าๆก็ตามนะครับแต่ก็ควรจะซื้อติดไว้ด้วย และนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ขอบคุณครับ